คันควันสีฟ้าๆ นั่น ไฟลุกครับ ไฟลุกในถัง <laughs> ไฟลุกในถัง คันควันสีฟ้าๆ สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ คันผู้ใดเอาไปเฮ็ดนะครับ คันควันสีฟ้าๆ นี่ไฟสิลุกในถัง คันควันขาวแบบนี้ ควันขาวแบบนี้นะครับ แสดงว่าไฟในถังเฮา มันกำลังเผาไหม้กันอยู่นะครับ มันกำลังควันนะครับ เฮ็ดสองเทื่อก็สิเบิดแล้วล่ะ ไม้แห้งเอามาวานนี่ครับ สองถัง เฮ็ดไปแต่ใช้แล้วครับ ตุ้มนี้บ่ได้ขายดอกนะครับ ไฟลุก คือไฟในถังเฮาหยุดไว้ซ้ำนี่ครับ ไฟก้นถังเฮา ไฟก้นถังบ่ต้องไปยุ่งมันเลยนะครับ คือเบิดไฟตัวนี้ก็ปล่อยมันเลยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะติดแล้วนะครับ ควันขึ้นแบบนี้น่าจะติดแล้ว ควันขาวนะครับ นะครับ ไฟกำลังลาม ลมหนาวมาแล้ว แต่ว่าก็บ่ถึงหน้าหนาวปานใดดอกครับ ลมบ่อยๆ นะครับ สังเกตเบิ่งครับ จักหน่อยก็เตรียมปิดฝาถังได้นี่นะครับ เตรียมปิดฝาถังได้เลย ไฟเบิดนี่น่าจะปิดฝาถังได้ครับ อีกจักหน่อยปิดฝาถังครับ จักหน่อย ไฟมันเบิด จักคราวก่อนนะครับ เฮ็ดพอได้ใช้ครับ ไผมีถัง ไผมีถัง ไผมีไม้ อยู่นำฮั้วนำสวนเฮา ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เฮ็ดมื้อนี้เฮาได้ใช้ เฮ็ดกับข้าวมื้ออื่นนะครับ คันแม่นเฮาใส่บ่หลายนะครับ ไม้แห้งใส่บ่หลาย เฮ็ดตอนเช้า ตอนแลงได้เก็บครับ ตอนแลงได้เก็บ ทันใช้นะครับ ตอนแลงได้เก็บ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ 4-5 โมงเก็บนะครับ 3-4 โมงนี่เก็บแล้วได้แล้วครับ ไปเฮ็ดนึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดนึ่งข้าวนะครับ เฮ็ดแนวอยากแนวกินบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดมันได้ทันใจนะครับ เฮ็ดทันใจ เฮ็ดถ่านแบบนี้มันได้ทันใจ เฮ็ดแบบนี้ครับ ทันใจ ไปใส่เร็ว แต่ว่ามันก็ได้หน่อยนะครับ ได้หน่อย แต่ว่าเฮาก็ได้เฮ็ดดุนะครับ แบบนี้ บ่คือเตาอบเตาเหยียบเพิ่นเนาะ ขึ้นเด้อ เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่ 10-20 สอบ อันนี้เฮาเฮ็ดได้มื้อละสอบครับ สอบกว่าๆ ตีเฉลี่ยแล้ว 2 มื้อต่อ 3 สอบนะครับ แบบนี้ แบบผมเฮ็ดนี่ เฉลี่ยแล้ว สองถังต่อ 3 สอบ ถังละสอบเคิ่งนะครับ ถังละสอบเคิ่งโดยประมาณนะครับ ไฟใต้เตา ไฟใต้ถังเริ่มสิมอดแล้วครับ เริ่มสิได้ปิดแล้วครับ ส่ำนี้ก็ปิดได้ครับ ส่ำนี้ก็ปิดได้ แต่ว่าก็จะเบิ่งเพิ่นไปเรื่อยๆ ซะก่อนนะครับ ส่ำนี้ก็ปิดได้แล้วครับ ควันขึ้นมาส่ำนี้ก็ถือว่าติดแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ครับ ควันสิเป็นสีฟ้าๆ นี่คือไฟไหม้ในถังนะครับ ควันสิเป็นออกสีฟ้าๆ จักหน่อย นี่คือไฟไหม้ในถัง สังเกตเบิ่งง่ายๆ เลยครับ คันควันขาวๆ ควันขาวๆ นี่ควันแบบนี้ครับ ควันขาวๆ แบบนี้ นี่ มันเผาไหม้ นี่คันควันสีฟ้าแบบนี้ นี่ เห็นบ่ครับ ควันสีฟ้าๆ แบบนี้ ไฟลุกในถัง นี่ ฝั่งทางนี้ไฟลุกในถังนี่ครับ นี่ เห็นบ่ ควันสีฟ้าๆ นี่ครับ ฝั่งทางนี้เผาไหม้กันแล้วนะครับ ควันขาวแล้ว แต่ว่าฝั่งทางนี้ นี่ ฝั่งทางนี้ควันสีฟ้า ไฟลุกในถังนะครับ สังเกตง่ายๆ นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นบาด <laughs> มาเป็นบาด นี่ครับ ขึ้นเต็ม ขึ้นทั่วถังแล้วบาดนี้ พอไฟมัน ลุกแล้วฝั่งทางนี้นะครับ ควันขึ้นทั่วถังแล้ว โอ้ ควันเข้าในหมู่บ้านแท้เนาะ คือว่าแล้วยามนี้เนาะ ลมเหนือมา ลมหนาวมา ควันขึ้นเต็มถังแล้วครับบัดนี้ ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดตามครับ นี่คือไม้แห้ง ไม้แห้งครับ ไม้แห้ง ไม้เฮ็ด ตัดมาวานนี่ ได้มาวานมาตัดมาเลื่อยเป็นท่อนหน่อยๆ นะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว สิปิดฝาถังเลยครับบาดนี้ นะครับ ปิดฝาถังแบบนี้นะครับ เฮาก็บ่ต้องไปยุ่งมันเลยนะครับ บาดแบบนี้ บ่ต้องไปยุ่งมันเลย ให้มันจั่งซี้ครับ ฝาที่มันโนนๆ มันก็สิค่อยยุบลงเอง เห็นบ่ครับ ฝานี่ ที่มันโนนๆ นะ เพราะว่าไม้มันสูงกว่าปากถังนะครับ มันก็สิยุบลงเองครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ คือบ่ต้องไปยุ่งมันบาดนี้นะครับ บ่ต้องไปยุ่งมันเลย หากินข้าวอาบน้ำนะครับ เพิ่งออกเวรมาครับ ออกเวรมาก็มา เอาไม้ลงถังเลยครับ <laughs> บ่ทันได้เข้าฮอดเฮือนอยู่ <laughs> นะครับ เห็นบ่ครับ ควัน นี่แหละครับ เอาไปเฮ็ดตามเลยครับ ไผมีไม้ ไผมีถังเนาะ ถังกิโล ถัง 200 ลิตร บ้านเฮาก็เอิ้นถังกิโล ถังน้ำมัน 200 ลิตร มาปาด เจาะตูด 40 ฮูนะครับ เจาะตูด 40 ฮู ดอกสว่านเจาะก็ได้นะครับ หรือสิใช้พร้าเจาะเอาก็ได้ ดอกสว่านก็สิประมาณดอกสี่หุนนะครับ เจาะประมาณ 40 ฮูนะครับ ปากมันเฮาก็หินเจียเจียออกนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เฮ็ดง่ายๆ คันเฮ็ดยากผมบ่เฮ็ดเด้ <laughs> ผมค้าน เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ ควันมา ควันลม นะครับ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ พุ้นนะ ควันขึ้นเต็มนะครับ ควันลอยขึ้นพุ้นนะครับ